เอาล่ะทุกคนครับได้เวลาไปสนุกกันต่อแล้วนะครับโอ้โหช่วงที่แล้วต้องบอกว่าแหมสนุกมากๆเลยช่วงนี้จะลงเอยอย่างไรและเรื่องราวในซิทคอมของเรานะครับจะจบแบบไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ
ตอนนี้เข้าสู่ฤดูมรสุมแล้วนะครับ นอกจากอันตรายที่เกิดจากฝนฟ้าคะนอง ฟ้าผ่าคืออีกหนึ่งสิ่งที่ต้องระมัดระวังในระยะนี้นะครับ วันนี้จับตาเตือนภัยจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักและสัมผัสทุกความรุนแรงของปรากฏการณ์ฟ้าผ่า สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับช่วง
แม่แม่ มาดูนี่แล้ว
สองสามวันที่ผ่านมามาจนถึงวันนี้ฝนทั่วไทย
อะไรลูก เรียกซะแม่ตกใจหมดเลย
เนี่ยแม่ดูสิขข่าวเตือนภัยน้ำท่วมในกรุงเทพและปริมณฑลเป็นแบบนี้บ้านเราจะท่วมไหมเนี่ย แม่ แม่ แม่ไปไหน
อ้าวยี่หวา มัวนั่งทำอะไรอยู่ล่ะลูก มาช่วยแม่ขนของก่อน
ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้มั้งแม่ น้ำมันไม่ท่วมบ้านเราหรอก
ไม่ท่วมอะไรล่ะ เห็นข่าวในทีวีไหมน่ะ มาเร็วมาช่วยแม่ขนของก่อน น้ำยิ่งมาไวอยู่ด้วย
แม่ ใจเย็นๆ เมื่อวานหนูเห็นพี่เจ้าหน้าที่กรมชลเขามาคุยเรื่องการจัดเส้นทางหรือระบายอะไรนี่แหละหนูก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่ได้หรอก ยังไงเราก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือไว้ก่อน ช่วยแม่ขนของก่อน แล้วพรุ่งนี้เราค่อยไปเจอเจ้าหน้าที่ ว่าจะช่วยการจัดการน้ำยังไง
โหแม่ ของบ้านเรานี่ก็ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ
พี่ฟองครับ ตอนนี้ระบบยังทำงานปกติไม่มีปัญหาครับ และในเรื่องของการระบายน้ำก็ยังปกติดีอยู่ครับ
อืมดีมาก แต่พี่ว่ายังไงเนี่ยเราก็ต้องคอยตรวจเช็คตลอดนะ เพราะว่าช่วงเนี้ยฝนตกแทบทุกวันเลย ไม่แน่เนี่ยปริมาณน้ำอาจจะมาไวกว่าที่เราคาดการเอาไว้
ได้เลยครับ
แม่แม่นี่ไงพวกพี่ๆเจ้าหน้าที่
อ่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ้า น้องยี่หวาใช่ไหมครับ โอ้โห ไม่เจอกันนานโตขึ้นเยอะเลยนะเรา
พี่พี่เป็นใครคะ
พี่นี่ไง พี่ที่เคยซ่อมจักรยานให้น้องยี่หวา ตอนนั้นน้องยี่หวาเหมือนว่าจะปั่นจักรยานมาแล้วก็มาเสียอยู่ตรงแถวๆนี้แหละ
<laughs> ก็จำไม่ได้อยู่ดี <laughs> ผมว่าพี่น่าจะแก่ขึ้นไปเยอะเลยนะครับ น้องเขาเลยจำไม่ได้อะ เขาให้
ขอโทษแทนพวกนี้ด้วยนะคะ เออว่าแต่คุณน้ามามีอะไรหรือเปล่าคะ
คืองี้จ้ะนาได้ยินข่าวเรื่องน้ำที่ไหลมาที่กรุงเทพแล้วก็แถบปริมณฑล แล้วนาก็รู้มาว่าจะมีการระบายน้ำผ่านมาทางนี้ด้วยนาก็กังวลกลัวจะระบายไม่ทันแล้วก็ท่วมเอานะสิ
อืม คุณน้าครับ คุณน้าไม่ต้องกังวลไปนะครับ เพราะว่าประตูนี้ครับออกแบบมาเพื่อช่วยเพิ่มช่องทางการระบายน้ำลดปัญหาน้ำท่วมที่จะเข้าไปท่วมกรุงเทพและปริมณฑลครับ
ใช่ค่ะ
อืม มันก็เป็นแค่ประตูคลองที่แยกออกมาจากแม่น้ำสายหลักไม่ใช่หรอคะ แล้วมันจะช่วยระบายน้ำยังไงอะคะ
อืม ก็นี่ไงคะเรามีการขุดคลองแยกออกเป็นหลายเส้นแบบนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการเพิ่มเส้นทางในการระบายน้ำหรือที่เรียกอีกอย่างก็คือหลักการการเบี่ยงน้ำนั่นเองจ้ะ
<laughs> คืออย่างนี้นะครับ เดิมอะคลองมีความแคบอยู่แล้ว แต่เมื่อมีการสร้างอาคารบ้านเรือน ถนนหรือโรงงานต่างๆขึ้นมาเนี่ยทำให้ความกว้างของคลองเนี่ยแคบลงครับผม ปัญหาที่ตามมานั่นก็คือปัญหาน้ำท่วมครับ เพราะการระบายน้ำที่ล่าช้า แล้วก็บวกกับน้ำทะเลที่หนุนมาด้วยครับ
ใช่ แล้วอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้น้ำระบายช้าเนี่ยนะคะ ก็คือสภาพเส้นทางของแม่น้ำเจ้าพระยานั่นเองค่ะ
อ๋อ แล้วสภาพเส้นทางของมันเป็นยังไงล่ะคะ
เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังนะครับ เส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยจะเป็นเส้นทางที่มีเส้นทางที่คดเคี้ยวทำให้น้ำเนี่ยเกิดการชะลอขึ้น พอเมื่อน้ำชะลอแล้ว น้ำก็จะมาถึงช้าน้ำก็จะไหลช้าทำให้ไม่เกิดน้ำท่วมบ้านเราไงครับ
อ๋อ
งั้นแบบนี้ประตูระบายน้ำคลองลัดโพก็มีความสำคัญมากๆเลยสิคะ
ใช่แล้วค่ะคุณน้าประตูระบายน้ำคลองลัดโพเนี่ยช่วยในการระบายน้ำได้ไวขึ้นมากๆค่ะอย่างโดยหลักการเนี่ยใน สิบ นาทีสามารถระบายน้ำออกสู่ทะเลได้มากกว่า สี่สิบ ล้านลูกบาศก์เมตรต่อวันเลยค่ะ
สุดยอดไปเลยค่ะ
ใช่ครับ อย่างนี้ไงครับ พวกเราถึงต้องช่วยกันแก้ไขปัญหาน้ำท่วมของกรุงเทพและปริมณฑลครับ ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยให้กับกรุงเทพได้อย่างดีเลยครับผม
อืมได้ยินแบบนี้นะค่อยโล่งใจหน่อยค่ะ
แล้วคุณน้ากับน้องยี่หวารู้ไหมครับ ว่านอกจากช่วยในการระบายน้ำแล้ว ยังช่วยผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำได้อีกด้วยนะครับ
แล้วผลิตกระแสไฟฟ้ายังไงเหรอคะ
อยากเห็นไหมคะ เดี๋ยวพี่พาไปดู
อยากเห็นค่ะ
ไปกันค่ะ
ทางนู้นเลยเดี๋ยวพี่พาไปดูกัน
นั่นคือกังหันน้ำที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ท่านทรงพระราชดำริให้มีการก่อสร้างกังหันพลังน้ำอยู่ที่บริเวณประตูระบายน้ำแบบนั้นจ้ะเพื่อใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้านั่นเอง
แล้วน้องยี่หว่ารู้ไหมครับ ว่ากังหันนี้ช่วยผลิตไฟฟ้าได้สูงถึง ห้าจุดเจ็ดสี่ กิโลวัตต์ต่อวันเลยนะ
อ๋อ อืม เอาจริงๆ หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่หรอกค่ะ
<laughs> เปล่า พูดไปตั้งเยอะ น้องเขาก็ไม่เข้าใจอยู่ดี
เดี๋ยวจะอยากโดนใช่ไหม
พี่ผมขอโทษ
<laughs> ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไร
เป็นปกติค่ะ
ยังไงยี่หว่ากับคุณแม่ก็ต้องขอบคุณพวกพี่ๆมากนะคะ ถ้าพี่ๆไม่อธิบายให้ฟังแม่หนูก็คงเป็นกระต่ายตื่นตูมรีบย้ายของเวลาที่ได้ยินเรื่องน้ำท่วมแน่เลยค่ะ
อ้าวไงพูดอย่างนั้นล่ะลูก
ก็มันจริงนี่แม่
เอาเถอะเอาเถอะ ยังไงนาก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกคนด้วยนะจ๊ะที่คอยมาดูแลจัดการปัญหาเรื่องน้ำให้กับประชาชนถ้าไม่มีระบบการจัดการน้ำประเทศชาติเราก็คงแย่แน่เลย
ไม่ต้องขอบคุณหรอกค่ะพวกเราเนี่ยมีหน้าที่ในการดูแลเรื่องนี้อยู่แล้วยินดีอยู่แล้วค่ะ
งั้นน้ากับลูกขอตัวกลับก่อนนะจ๊ะน้าฝากด้วยนะคะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
กลับดีๆนะ
บ๊ายบาย
กลับดีๆ
บ๊ายบายนะครับน้องยี่หวา ครับบ๊ายบาย
เมื่อกี้
พี่บองพี่บองพี่โอม
ไปตีกันในน้ำไป
พี่บองช่วยผมด้วยครับช่วยผมด้วยโอ้โหพี่ โอ้โห
ได้ยินเจ้าหน้าที่เขาพูดแบบเนี้ยค่อยสบายใจ ว่าไหมลูก อ้าว เป็นอะไรล่ะยี่หวา ก็พี่เขาบอกแล้วนี่ ว่าไม่มีผลกระทบอะไรหรอก น้ำไม่ท่วมบ้านเราแน่นอน
คือ
มีอะไรก็บอกแม่ได้เลยลูก แม่ช่วยหนูได้ทุกอย่าง
จริงเหรอคะ
จริงสิ
ช่วยทุกอย่างเลยนะ
จริงสิ แม่ช่วยหนูได้ทุกอย่างแน่นอน
งั้นแม่ช่วยเอาของจากชั้นสองกลับมาไว้ที่เดิมด้วยนะคะ ยี่หว่าไปแล้ว บ๊ายบาย
อ้าว ยี่หวา <sighs> มีหน้าทำตัวเป็นกระต่ายตื่นตูมเลยเรา
โอ้โห ทุกท่านครับ คุณผู้ชมฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับซิทคอมของเรานะครับแม่ดูไปเนี่ยทั้งสนุกทั้งได้ความรู้และที่สำคัญนะครับ ได้แง่คิดต่างๆ ในเรื่องของการจัดการน้ำด้วยว่าน้ำเนี่ยเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเรามากๆเลยนะครับ ไม่ควรจะมองข้ามนะครับผม และช่วงหน้าครับเราจะมีสาระความรู้มาฝากทุกท่านด้วย อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ พักโฆษณาสักครู่ครับ